สวัสดีครับ ผมก็มาฮอดนะครับเนาะ เนี่ยครับ หมอลำฟรีตีกันจับขังนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปข้างใน เป็นงานบุญกฐินนะครับเนาะ เอ้ย งานเจ้าภาพนะครับ งานเจ้าภาพ งานนี้เขามีเจ้าภาพนะครับ ครับผมก็เป็นงานกฐินเนาะ เฮ้ย มีเจ้าภาพนะครับ เฮ้ย ทำสวยงามมากเลยนะครับ ทำสวยงามมาก อุ้ย ลานทุ่ง ลานกว้าง สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็มาถึงสถานที่นะครับ โอ้โห สถานที่ดีมากเลยครับ ไม่มีฝุ่นเลยนะครับ มีห้องน้ำ สนามดีมากเลยนะครับ ก็ชมบรรยากาศนะครับ อันนี้เบอร์ติดต่อ เบอร์โทรติดต่อหมอลำเสียงวิหคนะครับ 0969698895 ติดต่องานนะครับ เบอร์นี้นะครับ ติดต่องานก็จะเป็นเบอร์โทรนี้นะครับ 0969698895 นะครับ ก็ติดต่อเรื่องงานเท่านั้นนะครับ เอ๊ะ ทำไม 9 ตัว มัน 9 ตัวใช่ไหมครับ <laughs> ผมก็งงๆ 08072 เอ๊ะ ทำไม 9 ตัว ตก 5 ไปตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ถึงถูกนะครับ 0966968955 นะครับ อันนั้นตก 5 ไปตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ตก 5 ไปตัวหนึ่ง ผมงงๆอยู่ทำไมมันมี 9 ตัว เนี่ยนะครับ 10 ตัวคืออันนี้นะครับ 0969698955 นะครับ ติดต่อเรื่องงานเท่านั้นนะครับ <laughs> ผมก็งง ครับ ทีมงานก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับ คืนนี้ฟ้าเปิด ฝนไม่ตกแน่นอน ไม่ได้ยกเลิกแน่นอน เป็นงานฟรีนะครับ เป็นงานฟรีนะครับ